ฟุตบอลยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด ครับที่ประเทศจอร์เจียและโรมาเนียเป็นเจ้าภาพครับตอนนี้เดินทางมาถึงรอบ สี่ ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูนะครับบทสรุปในรอบ แปด ทีมสุดท้ายมีอะไรเกิดขึ้นบ้างไปดูเลยครับ ย้อนกลับไปในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับทีมชาติอังกฤษครับที่นำทัพโดยแอนโทนีกอร์ดอนนะครับเอมิลสมิธโรครับเคอร์ติสโจนฮาวิเอลเลียตครับและอีกหลายๆคนนะครับก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับเอาชนะทีมชาติโปรตุเกสในรอบ แปด ทีมไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับโดยประตูชัยได้จากแอนโทนีกอร์ดอนเลยครับตอนนี้ยิงในรายการนี้ไปแล้ว สอง ประตูด้วยกันนะครับส่วนทีมชาติอังกฤษชุดนี้นะครับผลงานโดยรวมก็ถือว่าสุดยอดมากๆครับในการลงเล่นรายการนี้พวกเขาเป็นทีมที่ฟอร์มดีที่สุดครับสี่เกมที่ผ่านมาชนะคู่แข่งรวดทั้งสี่นัดแล้วยิงประตูใส่คู่แข่งไปเจ็ดลูกโดยไม่เสียประตูให้กับคู่แข่งเลยแม้แต่ลูกเดียวนะครับถือว่าฟอร์มดีมากๆมีโอกาสสูงมากครับที่เราอาจจะได้เห็นอังกฤษชุดเด็กชูถ้วยแชมป์ยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด ครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเป็นเกมช็อกโลกเลยครับเมื่อทีมเด็กของยูเครนครับสามารถเอาชนะทีมชาติฝรั่งเศสทีมเต็งแชมป์รายการนี้ไปได้สามประตูต่อหนึ่งครับยูเครนชุดนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับชุดนี้นะครับนำทัพโดยมิคาโดมูริกนะครับและอีกคนหนึ่งก็เป็นจอร์จี้นะครับซูดาคอฟซึ่งเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาครับยิงคนเดียวสองประตูช่วยยูเครนเอาชนะฝรั่งเศสไปสามต่อหนึ่งครับ สำหรับทีมชาติยูเครนชุดนี้นะครับก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับเป็นทีมที่น่าสนใจเลยครับลงเล่นรายการนี้ครับสี่เกมที่ผ่านมาพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยแม้แต่เกมเดียวครับผลงานสุดยอดไปเลยครับ ส่วนเกมเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับทีมชาติสเปนครับทีมเต็งหนึ่งของรายการนี้นะครับก็เจอทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ก็หืดจับไปเหมือนกันนะครับสามารถเอาชนะสวิตเซอร์แลนด์ได้ในช่วงต่อเวลาพิเศษครับโดยชนะไปสองประตูต่อหนึ่งครับ สำหรับทีมชาติสเปนชุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าสนใจแล้วครับโดยผู้เล่นชุดนี้นะครับจะนำทัพโดยอาเบลลูอิสครับเป็นกองหน้าที่มาจากบราก้าครับผลงานดีมาโดยตลอดนะครับรวมไปถึงนักเตะอย่างเซคิโอโกเมสครับดาวรุ่งจากแมนซิตี้ครับในรายการนี้ก็ยิงไปแล้วสองประตูด้วยกันนะครับส่วนอีกคนหนึ่งครับคุมแดนกลางโดยอเล็กบาเอนาครับมิดฟิลด์จากทางบียาร์เรอัลครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งเมื่อเกมวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับทีมชาติอิสราเอลครับก็หักปากกาเซียนครับด้วยการเอาชนะจุดโทษทีมเจ้าภาพอย่างจอร์เจียไปนะครับในหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ครับแล้วก็ในการดวลจุดโทษอิสราเอลยิงแม่นเป้ากว่าแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายได้นะครับ สำหรับผลงานสี่นัดที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะครับทีมชาติอิสราเอลครับในการลงเล่นรายการนี้พวกเขาแพ้ทีมชาติอังกฤษไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าสนใจแล้วครับ และนี่แหละครับก็คือโปรแกรมในรอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับคู่แรกครับในเวลาห้าทุ่มตรงของคืนวันที่ห้ากรกฎาคมนะครับอังกฤษครับจะเจอทีมชาติอิสราเอลครับส่วนอีกหนึ่งคู่ครับในเวลาตีสองตรงคืนเดียวกันครับสเปนจะเจอกับทีมชาติยูเครนครับ สำหรับคู่แรกครับทีมชาติอังกฤษกับอิสราเอลนะครับเจอกันมาแล้วหนึ่งเกมนะครับในรอบแบ่งกลุ่มก็เป็นทีมชาติอังกฤษครับที่คมกว่าดีกว่าครับเอาชนะอิสราเอลในรอบแบ่งกลุ่มไปสองต่อศูนย์ครับ ส่วนคู่ระหว่างทีมชาติสเปนกับทางยูเครนครับเคยเจอมาแล้วเหมือนกันนะครับในรอบแบ่งกลุ่มแต่ว่ากินกันไม่ลงครับในเกมแรกที่เจอกันในรายการนี้เสมอกันไปสองต่อสองในรอบแบ่งกลุ่มครับ และเพื่อนๆเลยครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับกับฟุตบอลรายการนี้ครับคิดว่าทีมไหนจะสามารถคว้าแชมป์ไปได้นะครับสำหรับผมแล้วครับทีมชาติอังกฤษถือว่ามีโอกาสสูงมากครับเพราะผลงาน สี่ เกมที่ผ่านมาครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ชนะรวดทั้ง สี่ เกมครับเกมรุกยิงไป เจ็ด ลูก แล้วก็เกมรับยังไม่เสียประตูให้กับคู่แข่งเลยแม้แต่ลูกเดียวครับดีทั้งเกมรุกดีทั้งเกมรับครับตัวผู้เล่นชุดนี้นะครับก็ถือว่าเต็มไปด้วยตัวคุณภาพครับเล่นอยู่กับสโมสรใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับก็ถือว่ามีโอกาสสูงมากๆครับที่ทีมชาติอังกฤษจะสามารถคว้าแชมป์รายการนี้ไปได้นะครับ และเพื่อนๆนะครับคิดว่าทีมไหนจะสามารถคว้าแชมป์รายการนี้ครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาบอกกันหน่อยครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ